สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่ม รหัสศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ วิชา Computer Aided Design นะครับ รหัสวิชาหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสามนะครับ ครับ ครับผม เรามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะมา ใช้เครื่องมือ Polygon Tool นะครับ เรามาที่กด Part เมื่อกี้นะครับ กด Sketch นะครับ กด Front Plane นะครับ เรามาดูเครื่องมือนะครับ Polygon นะครับ อันนี้คือเลือกมุมเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือหกเหลี่ยมนะครับ เราใช้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะครับ เอาไว้จุด origin นะครับ แล้วก็ อี เอส ซี ออกนะครับ แล้วก็ระบุขนาดนะครับ ระบุขนาดนะครับ แล้วก็มาบุระบุขนาดนะครับ ก็ระบุขนาดนะครับ ตรงนี้เป็น ห้าสิบนะครับ นี่นะครับ นี่มันจะเป็นสีฟ้านะครับ คือยัง ยังเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ มันจะมาที่ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ เรามากดตรงนี้ครับ horizon horizontal นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ นี่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เลือกพารามิเตอร์ตรงนี้เป็น มีสี่เหลี่ยมนะครับ เรามากดที่ล่างขวานะครับ ลากออกมานะครับ แนวแกน x นะครับ คลิกซ้ายวางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็กดมาที่ระบุขนาด ขนาดตรงนี้จะเป็น เอ่อ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ กด Control นะครับ กดที่เส้นนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ กด Control ค้างไว้ ลองกดที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ Add Elevation นะครับ ที่ Elevation นะครับ อย่างนี้นะครับ มาที่ Elevation Coincident นะครับ แล้วก็ขยับไม่ได้แล้วนะครับ จากนั้น จะมาเลือกที่ตรงนี้เป็น ห้าเหลี่ยมนะครับ เราจะเริ่มจากมุมมุมบนนะครับ สัมผัสกับจุด ก็กด อี เอส ซี นะครับ นะครับ กดจุดนี้ครับแล้วกดตรงนี้ครับ แล้วมาเข้าที่ confidence ครับ นี่ครับ กดจุดนี้นะครับ นี่ครับ ก็ขยับไม่ได้นะครับ จากนั้น เรามาตรงนี้ปุ่มนี้นะครับแล้วก็มาเป็นหกเหลี่ยมครับ ผมจะมาถูกมาสเก็ตที่มุมล่างซ้ายนะ ที่ซ้ายนะ แล้วกด อี เอส ซี นะ แล้วก็มาบอกขนาดครับ ขนาดตัวนี้จะเป็น สี่สิบ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ มากดจุดนี้นะครับแล้วก็เส้นนี้นะครับ นี่นะครับขอแล้วก็ confidence นะครับ ก็จะกลายเป็นสีดำแล้วครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ ผมขอขอบคุณการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับ สวัสดีครับ